กาญจนบุรี กริช โพธิพิพิธ ชายวัย 56 ชาวสังขละบุรี จิตอาสาผู้คอยดูแลซ่อมแซมสะพาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเอ่ยถึงอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ทุกคนต้องนึกถึงสะพานอุตตมานุสรณ์ หรือสะพานไม้ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรี ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว 445 เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากสะพานไม้อูเบ็ง ในประเทศพม่า เป็นสะพานที่สร้างขึ้นโดยดำริของ หลวงพ่ออุตตมะ เจ้าอาวาสวัดวังก์วิเวการาม ในปี พ.ศ. 2529 จนถึง พ.ศ. 2530 เพื่อให้ชาวบ้านใช้เดินทางข้ามแม่น้ำซองกาเลีย ที่หมู่ 1 และหมู่ 3 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และผ่านการซ่อมแซมหลายครั้งตามกาลเวลา และครั้งล่าสุด จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2556 เวลา 18.30 น.เกิดเหตุฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 3 วัน ทำให้เกิดน้ำป่าไหลเชี่ยว จากป่าทุ่งนเรศวร น้ำป่าได้พัดขยะและท่อนไม้จำนวนมากมาติดตอม่อสะพาน บวกกับกระแสน้ำที่ไหลแรง จึงทำให้สะพานอุตตมานุสรณ์ได้พังขาดเป็น 2 ท่อนในช่วงกลางสะพาน ความยาวประมาณ 70 เมตร ต่อมาสะพานอุตตมานุสรณ์ก็ได้รับการซ่อมแซมจากทหารช่างจากกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรสีห์ ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ใช้เวลาเพียงแค่ 29 วัน และมีพิธีเปิดใช้อีกครั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2557 จากเริ่มเดิมที่การสร้างสะพานมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ใช้ในการข้ามไปมาหาสู่กัน จนวันนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ต้องรองรับผู้คนที่มาเยือนวันละหลายร้อยคน จนถึงวันละ 3,000 ถึง 4,000 คน ในช่วงวันหยุดยาว บวกกับเป็นสิ่งก่อสร้างที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง ที่ผ่านการกัดกร่อนของน้ำฝนและความร้อนจากแสงแดดที่แผดเผา ส่งผลให้วันนี้สะพานแห่งนี้เริ่มเกิดความเสื่อมตามกาลเวลา ทั้งไม้พื้น ไม้คาด เสา และตะปูที่เริ่มขึ้นสนิม ซึ่งมีผลต่อความแข็งแรงของสะพาน และความปลอดภัยของผู้คนที่สัญจรไปมา ทั้งประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว แต่การจะซ่อมแซมปรับปรุงก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่าย เนื่องจากติดขัดในเรื่องงบประมาณ ไม้ที่จะนำมาซ่อมสะพาน นับวันก็จะหายากขึ้นทุกวัน พี่กิต โพธิพิพิธ ชายวัย 56 ปี อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 455 หมู่ 2 บ้านวังกะ ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แม้เป็นคนต่างถิ่น แต่การที่ได้มาตั้งรกรากที่นี่ โดยมีภรรยาเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญ พี่กิตเองมีอาชีพนำเที่ยว ด้วยการพาคนในพื้นที่ไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวเมือง เที่ยววัด เที่ยวทะเล ตามความต้องการของลูกค้า ส่วนภรรยาและลูกสาวทำร้านกาแฟเล็กๆที่ชื่อร้านม่านมอน ตั้งอยู่ใต้สะพานไม้ฝั่งบ้านวังกะ ทุกๆเช้า หลังเดินออกกำลังกายบนสะพานไม้แล้ว สิ่งที่พี่กิจจะทำคือ การกลับเข้าบ้าน แล้วออกจากบ้านขึ้นมาบนสะพานพร้อมเลื่อย ค้อน และถังที่ใส่ตะปู ก่อนจะเดินไปหยิบไม้ที่มีชาวบ้านผู้ใจดีนำมากองไว้ให้ใต้สะพาน ก่อนจะพาตัวเองมานั่งซ่อมสะพาน โดยการเปลี่ยนไม้ที่เห็นว่าเริ่มผุจนหมดสภาพที่จะใช้ต่อไป หรือนำไม้มาใส่ในส่วนของทางเดินที่หัก เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่มาเดินบนสะพาน ภาพที่พี่กิจเดินซ่อมแซมสะพาน กลายเป็นภาพที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเริ่มคุ้นชิน ถามว่าทำไมต้องทำ ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ กับทุกคนที่มาเที่ยวชมความสวยงามบนสะพานไม้แห่งนี้ แค่อยากให้ทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่ มีความสุข มีรอยยิ้ม มีความประทับใจกลับไป เพื่อวันหนึ่งเขาจะได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้ง จากที่เริ่มทำคนเดียว วันนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวและชาวบ้าน ที่มองเห็นความตั้งใจของพี่กิจ ช่วยจับไม้ ช่วยตอกตะปู รวมทั้งช่วยพูดให้กำลังใจ พี่กิจกล่าวว่า ผมไม่ได้มีความชำนาญในการตอกตะปู ไม่ได้มีความรู้เรื่องช่าง ผมมีแค่ความตั้งใจดี ที่อยากช่วยดูแลสะพานแห่งนี้ให้อยู่คู่เมืองสังขบุรีแห่งนี้ไปให้ได้นานที่สุด ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ปีชาไหลวาลิน รายงาน